งานมหกรรมหนังสือภาคอีสานครั้งที่ สิบเอ็ด อีสานบุ๊กแฟร์ สองพันยี่สิบสาม สร้างสังคมอีสานสู่สังคมรักการอ่าน และอ่านสร้างคนเขียนสร้างสุข เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น นายสุเทพมณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมหนังสือภาคอีสานครั้งที่ สิบเอ็ด หรืองานอีสานบุ๊กแฟร์ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งงานนี้เกิดจากความร่วมมือของเจ้าภาพหลายองค์กรร่วมมือกันจัดขึ้น เช่น จังหวัดขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น สมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เทศบาลนครขอนแก่น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งงานนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ เช่น หนึ่ง กิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาคการศึกษาในพื้นที่นำมาจัดแสดง และมีกิจกรรมให้นักเรียนนักศึกษาได้ร่วมสนุกและเรียนรู้ร่วมกัน โดยเฉพาะพื้นที่ของสถาบันวิจัยเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น สอง การจำหน่ายหนังสือจาก แปดสิบ สำนักพิมพ์กว่า สองร้อยหกสิบแปด บูธ นำหนังสือมาลดราคาตั้งแต่ ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมลดแลกแจกแถมของที่ระลึกมากมายจากแต่ละสำนักพิมพ์ สาม กิจกรรมบนเวทีกลาง กิจกรรมพบกับนักเขียนโดยคุณรัชดาพรจุลนันท์ นามปากกาลีลา นักเขียนจากสโมสรนักเขียนภาคอีสาน กิจกรรมการประกวดแต่งกลอนสด มหกรรมอ่านบทกวีอีสานลาวครั้งที่ห้า พบกับศิลปินนักเขียนนักกวีอีสานลาว นอกจากนี้ก็ยังมีการโชว์อีสานคอสเพลย์โชว์และแลนน้ำแดน เป็นพื้นที่ที่ให้น้องๆได้แสดงออก การเสวนามีกิจกรรมเปิดโลกการเรียนรู้กับสารานุกรมไทยและกิจกรรมแสดงดนตรี จากภาคีเครือข่ายการจัดงานในแต่ละวันห้ามพลาดครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน
สบายใจแล้วสบายใจแล้วบ่มีแนวเป็นห่วงคณะญาติพี่น้องคอยต้องลำหลวงสวัสดีนี่เป็นชุมชน สาวัตถีนี่เป็นชุมชนใหญ่ พวกเราได้ร่วมใจพัฒนา และบวรเรารวมรักษาสร้างสรรค์กันมามีแต่สิ่งดีๆมีแนวสร้างแนวสร้าง เสด็จพ่อเศรษฐกิจพอเพียงอยู่อย่างเฮานั้นสุขเย็น อยากสิเห็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน อยากสิเห็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านสมัยสำราญที่โรงเรียนของเรา สวัสดีบ่น้อยนะโอ้สมที่พวกเราได้สืบสานมามี อา งานหน้าค่อยเจอกันไหมให้อภัยละหน่อยโตคอยมันเยาเว้าสำนีสิอวยพองอแขนเอาจังหวะเสียงแขนอ่อนละถ้อยด้วยฟอน